สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sweet Fourteen กับรายการแม่หมอคนสวย และไพ่พิศวงนะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อที่ชื่อว่ามีนาแล้วเมื่อไหร่จะมีเรา โดยมีกองไพ่3กองก็คือหมีริลัคคุมะด้านซ้ายสุด และกองที่2หมีสีขาว กองที่3หมีสีน้ำตาลเข้ม เอาละค่ะทำสมาธิแล้วก็ลองเลือกกองไหนที่โดนใจมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลย สำหรับกองที่1นะคะที่เป็นริลัคคุมะนะคะ แล้วก็มีซากุระสีชมพู เราได้ไพ่3ใบ Inner Voice Isolation แล้วก็ Politics นะคะ ถามว่ามีนาแล้วเมื่อไหร่จะมีเรา ไพ่นี้ก็ขึ้นว่า คุณเนี่ย ต้องกลับมาปกป้องรักตัวเองก่อน Surround yourself with protective energy นะคะ กลับมา ดูแลตัวเองจูนตัวเองให้ อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยและก็มีพลังงานดีๆก่อนนะ นี่ inner voice ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้อง พักการสื่อสารกับเขา สักระยะหนึ่งนะคะ isolation นะ ก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยคิดมากไปนิดนึง isolation ใช่ไหมคะ แบบคนนี้นะก็คิดมากเอาตัวเองแยกออกมาแล้วก็คิดนู่นคิดนี่ แต่ เวลาที่เราได้ต้องได้อยู่ตัวคนเดียวเนี่ยมันทำให้เราได้คิดได้ฟังเสียงที่อยู่ภายในใจของเรา เราต้องการอะไรเราต้องการมีชีวิตแบบไหนขอให้คุณเนี่ยได้เขียนนั่นออกมานะคะเขียนถึงแต่สิ่งที่ต้องการเท่านั้นนะเราจะไม่เขียนแล้วก็ไม่คิดแล้วก็ไม่พูดในสิ่งที่เราไม่ต้องการนะคะ แล้วก็ พาตัวเองไปสัมผัสกับธรรมชาติเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยกลับมาสู่ความสงบสุขเห็นไหมดู รูปร่างของไพ่ที่ล้อกันนะคะ คุณต้องกลับมาจูนตัวเองก่อนนะมีเป้าหมายตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนให้กับชีวิตฟังเสียงชีวิตของตัวเองก่อน เพราะตอนนี้เนี่ย คุณค่อนข้างเป็นแบบ หน้านี้นะคะคือ คุณอาจจะ ไม่ค่อยไว้ใจในความรักความสัมพันธ์นะคุณอาจจะยังมีอะไรที่ผ่านๆมาคุณอาจจะยังไม่ เรียกว่ายังไม่หลุดจากอะไรบางอย่างที่เป็นความคิดในแง่ร้ายเกี่ยวกับความรักนั่นเองอาจจะ เจอความรักที่ไม่ดีมาก่อนหน้านี้ นะมันเลยทำให้คุณเนี่ยทำตัว isolation แบบนี้นั่นแหละ แต่ไพ่ก็บอกว่าไม่เป็นไรนะคะให้คุณน่ะ ฟังเสียง inner voice แล้วก็ ตั้งเป้าหมายของตัวเองนะ เขียนมาว่าชีวิตที่คุณต้องการเป็นยังไง ความรักที่คุณต้องการเป็นยังไง และปรับสมดุลในตัวเองนะคะ กลับมาดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ ออกกำลังกายกินอาหารดีๆ ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆนะคะ นี่เห็นไหมมี น้ำคุณต้องให้น้ำมาปรับสมดุลทั้งร่างกายและจิตใจของคุณ แล้วก็มีนานี้อาจจะได้เจอรักก็เป็นได้นะ นางฟ้าก็มาบอกว่า hidden treasure นะคะ นางฟ้าต้องการให้คำแนะนำก็คือ ช่วงนี้เนี่ยให้คุณเอา ความคิดสร้างสรรค์ของคุณนะคะ ที่แอบซ่อนนะ แล้วก็ความสามารถพิเศษอะไรต่างๆของคุณเนี่ย เอาออกมาโชว์ให้โลกนี้ดูได้แล้วค่ะ ก็ มีนานี้คุณอาจจะได้ความรักในรูปแบบของการ ค้นพบเสียงในหัวใจของตัวเองก็เป็นได้ เอ๊ะ ขอเปิดเพิ่มได้ไหมคะ แล้วมีนานี้เนี่ย จะไม่ได้เจอรักเลยเหรอคะ ขอเปิดไพ่เพิ่มนิดนึงนะ มีนานี้จะเป็นการแค่อยู่กับตัวเองจริงๆหรือ ใช่ค่ะ มีนานี้นะ โฟกัสตัวเองไปก่อนนะคะ แต่ว่าไม่ได้แปลว่าโฟกัสตัวเองแล้วจะไม่เจอรักนะ หมายความว่าคุณโฟกัสตัวเอง คิดถึงเรื่องที่เป็นเป้าหมายในชีวิตของตัวเอง แล้วสิ่งดีๆ ความรักดีๆ ก็จะมา เพราะว่าคุณน่าจะเป็นคนที่คาดหวัง หรือว่าคิดอะไรแล้วก็จะ โฟกัสจนตัวเองเครียดเกินไป แล้วก็มันทำให้ความทุกข์ที่เกี่ยวกับความรักเนี่ยมันก็ไม่ได้หลุดออกไปจากใจนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่นางฟ้าก็เลยยิ่งแนะนำว่าคุณควรจะฟัง inner voice ของตัวเองนะคะ ใช้ช่วงนี้ที่คุณแบบ อาจจะโสดหรือว่า ห่างไกลกับคนรักเนี่ย มาพัฒนาตัวเองแล้วก็เอาความสามารถตัวเองออกมาให้โลกนี้ได้เห็นเป็นประจักษ์ แล้วก็อยู่ในความคิดพลังงานดีๆ แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ดีๆ ถ้าสิ่งแวดล้อมมันไม่ดีไม่เป็นไร เรารักษาความคิดคำพูดและการกระทำของเราให้อยู่ในพลังงานที่น่าอยู่สบายใจสำหรับตัวเราเอง เพราะเราคือผู้ที่ขีดชีวิตของตัวเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ มีนาแล้วก็ขอให้คุณมีความรักกับตัวเองให้มากๆ แล้วคุณจะได้พบ รักแท้แน่นอน เพราะความรักแท้มันมีอยู่แล้ว เพียงแต่ตอนนี้คุณต้องเข้าหาตัวเองก่อนนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่1ก็โอเคจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟัง ก็ถ้าอันไหนที่ฟังแล้วไม่ถูกใจหรือว่า ฟังแล้วไม่ทำให้ตัวเองรู้สึกไม่ค่อยดี ก็อย่าไปใส่ใจกับมันมากนะคะ ขอให้รับคำแนะนำ แล้วลองพิจารณาถ้ามันตรงก็นำไปปรับใช้ได้ตามอัธยาศัย แต่ถ้ามันไม่ตรงก็ไม่ต้องซีเรียสปล่อยมันทิ้งไปนะคะ เพราะนี้เป็นการดูดวงโดยรวมก็ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ เอาละค่ะสำหรับกองที่2นะคะ น้องหมีโคริลักคุมะสีขาวนะคะ เป็นยังไงบ้างมีนานี้เราจะมีรักกับเขาเมื่อไหร่จะมีกับเขาไหม คุณได้ไพ่ Broken Arrow นะคะ Embrace the energy of peace นะ คุณคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบยอมหักไม่ยอมงอ แต่ Broken Arrow บอกว่า คุณบางทีก็อย่าไปหักให้มันมากนะคะ คุณก็แบบใจเย็นๆนะ อยู่กับพลังงานที่เป็นความสุขสงบจะดีกว่า มีนานี้จะมีรักไหม คุณได้ไพ่ The Creator Integration Rebel อาจจะได้มีความรักที่แปลกแหวกแนว อาจจะเป็นความรักกับคนที่คุณก็ไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้รักกับคนคนนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยค้นพบสิ่งใหม่ๆ แล้วก็เขาจะทำให้คุณเข้าใจถึงความสมดุล เขาเป็นอีกส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณนะคะ คนกองนี้น่าจะได้พบคนที่ มีความคิดสร้างสรรค์ คนที่เป็น นักพูด นักคิด นักออกแบบ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ หรือว่ามีความคิดที่ค่อนข้างแตกต่างจากสังคมทั่วๆไปนะ เขาจะทำให้คุณเนี่ย ได้ค้นพบว่า ความสมดุลในการใช้ชีวิตมันมีจริง แล้วมันก็เป็นแบบนี้ คุณจะพบกับ สิ่งดีๆ และก็ ความสงบสุขนั่นเอง นางฟ้าก็มาเสริมว่า ให้คุณใช้เวลาในการพักผ่อนแล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ เห็นไหมการได้เจอกับคนคนนี้มีนา มีรัก รักของคุณก็ จะ เป็น รักที่ทำให้คุณได้เกิดใหม่เลยทีเดียว ทำให้คุณเหมือนได้พักผ่อนหย่อนใจสบายใจก็มีแต่ความสงบสุข แล้วก็คุณทั้งสองก็จะร่วมสร้างสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆให้กับโลกใบนี้นะคะ ก็เป็นคู่ที่ น่ารักมาก ขอเปิดไพ่ใบสุดท้ายก่อนจากกันไป นี่ forget comfortable go for it เห็นไหม แสดงว่าเมื่อคุณเจอกับคนคนนี้แล้ว คุณจะต้อง เริ่มไปสร้าง อะไรใหม่ๆ คุณจะออกจาก comfort zone เห็นไหม คุณจะพังโซ่ที่ พันธนาการคุณเอาไว้กับความคิดเดิมๆ ที่เดิมๆ ที่คุณคิดว่าเป็นที่ที่สบายอยู่แล้วไปสู่สิ่งที่ดีกว่าและยิ่งใหญ่กว่านะคะ Forget comfortable ลืมความสบายไปแล้วก็มุ่งหน้าสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยเห็นไหม creator นะ แล้วความสมดุลความ ที่แบบเข้ากันได้ก็จะยิ่งทำให้คุณนะ รวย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 นั่นเอง เพราะว่าถ้าคุณอยู่กับสิ่งที่เป็น comfort zone มากเกินไปเนี่ยคุณก็อาจจะไม่มีทางได้ร่ำรวยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป้าหมายของคุณนะเป็นการที่มีเป้าหมายเพื่อความร่ำรวย มันก็จะทำให้คุณได้ พบโอกาส แล้วก็ความสบายที่มากกว่าเดิมด้วย มันอาจจะลำบากตอนที่คุณก้าวขาข้ามไปอีกที่หนึ่งแต่ว่า คุณจะก้าวข้ามมันได้ คนที่จะมารักกับคุณก็จะเป็นเช่นนั้นนั่นเองจะพาคุณก้าวข้ามไป เหมือนพาคุณไปสู่โลกใบใหม่เกิดใหม่ ได้ชาร์จพลังมีความสุขและความสมบูรณ์มากทีเดียวค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะสำหรับ ถ้ามีคำพูดใดที่ทำให้รู้สึกแย่หรือไม่ดีก็ให้ทิ้งไว้นะคะ คิดว่ามันไม่ใช่เราหรอกคงไม่ได้ตรงกับทุกคนทุกอย่างเสมอไป เพราะมันเป็นการดูดวงโดยรวมนะ ส่วนถ้ามีอะไรที่ฟังแล้วนำไปปรับใช้ได้ ก็นำไปปรับใช้นะคะ ก็ จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็ดูกันเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงนะคะ อย่าเอาไปซีเรียสมากนะคะ ก็ขอให้มีความสุข มีนานี้ให้มีรักดีๆ และมีชีวิตใหม่ที่ดีๆนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ น้องหมีสีน้ำตาลเข้มชายอิโรโคกุมะ มีขนแผงคอตรงนี้ มีนานี้คุณจะมีรักหรือไม่ โอ้โห น้องหมีนี่มันช่างเข้ากับป่าเหลือเกินนะคะ นี่นะคะกับ The Lady Enjoy Grow and Reward มา คุณได้ไพ่ Trust Innocence และ Receptivity คุณคนนี้น่าจะมีความรักที่ดีๆอยู่แล้วนะ มีนานี้คุณจะมีรักไหม มีแน่นอน แล้วก็คนรักของคุณน่าจะเป็นคนที่แบบรักธรรมชาติ มีตัวตนที่แบบเป็นธรรมชาติ แล้วก็น่ารักมาก คือคุณสองคนเป็นคนที่เข้ากันได้ดี แล้วก็เข้าถึงจิตวิญญาณของกันและกันด้วยนะ จงเชื่อมั่นในโชคชะตานะคะ คุณมีรักแท้ที่รอคุณอยู่ และเป็นความรักที่น่ารักมากจริงๆ คุณสองคนรักกันด้วยใจจริง จากตัวตนของตัวเองจริงๆ ไม่ได้มีเรื่องแบบเขาเรียกว่าอะไร material เรื่องวัตถุมาเกี่ยวข้องมากมายนักนะคะ Your calling, your life purpose is like an awakening to put your gift and talent to good use and enjoy life journey, the journey of life นะคะ ต่อไปที่พูดผิดนะคะ ก็คุณจะได้เจอเขาเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่คุณเกิดมาเพื่อคู่กันกับเขานั่นเอง ว้าว น่ารักมากเลย คุณคือเป้าหมายชีวิตของเขา แล้วเขาก็เป็นเป้าหมายชีวิตของคุณ คุณจะเจอเขาเพื่อเดินร่วมทางแห่งชีวิตไปต่อด้วยกัน ก่อนลาจากไพ่นี้ก็ออกมาบอกว่าฮึบอ้าวได้ไพ่เหมือนกับกองที่นี่แล้วเลยนะคะอุ้ยไพ่นี้ก็มาอีกนะคะ Own your own business นะคะ คุณอาจจะได้เจอกันและก็ร่วมกันสร้างอะไรใหญ่ ๆ ขึ้นมาด้วยกันนะ สร้างบริษัทหรือว่าสร้างธุรกิจขึ้นมาด้วยกัน โดยที่ยังมีความรักแบบบริสุทธิ์ต่อกันและกันนะคะ นี่นะคะ คุณคือคู่ที่เป็น number one จริง ๆ สุดยอดเลยคู่นี้ เป็นคู่ที่น่ารักมาก ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ มีนานี้ได้มีรักกันทุกคนเลย ขอให้ทุกคนสุขสมหวังในชีวิตทุกประการ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สิ่งใดที่พูดแล้วไม่ถูกใจก็คิดว่าไม่ได้ตรงกับเรานะคะ เพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวม ส่วนอะไรที่นำไปปรับใช้ได้ เราก็จะดีใจอย่างมากเลยนะคะ ก็ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ